สวัสดีครับ มงคล18ทำงานไม่มีโทษ ความถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจ แล้วทำไมความถูกใจถูกใช้ก่อน ทั้งทั้งที่ความถูกใจไม่แน่นอน ถึงสุดท้ายอาจสะท้อนให้ร้อนใจ คนทำงานต้องเลือกงานเลือกหน้าที่ อันไหนดีไหนไม่ดีอย่าเผลอไผล งานไหนดีให้เลือกทำอย่าล่ำไร ที่ไม่ดีก็อย่าได้ไปทำมัน เมื่อทำดีทำถูกต้องไม่หมองเศร้า เป็นรากเหง้าฐานความสุขหฤหัน ทำงานดีมีวินัยไร้โทษทัน ทุกๆวันถ้าทำดีมีมงคล ครูเล็กลำปางวรรณกร ออนไลน์ ถ้าสังคมมนุษย์ไม่ยกย่องเชิดชูธรรมะ คือไม่ยกย่องความจริง ความถูกต้อง ความดีงามเสียแล้ว สังคมนั้นเองก็จะวิปลาสในที่สุดก็จะอยู่ไม่ได้ ไม่มีอะไรโชคดีไปกว่าการที่ได้เจอคนที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับ